แต่ก็เอาจริงๆนะคือคือผมมองว่าวันที่เตะยูโรป้าใน ในเลกที่สองอ่ะ ผมเชื่อว่าใครที่ดูครึ่งแรกอ่ะแอบหวั่นนะแล้วรู้สึกว่าหูแม่งครึ่งหลังมาจะเป็นยังไงวะแต่ว่าการเปลี่ยนตัวมันมันก็ช่วยจริงๆนะในวันนั้นอ่ะอันนั้นนะยอมรับเลยแล้วก็
อืม
คือผมรู้สึกว่าการที่เมสันเมาส์ยิงประตูได้เนี่ยมันเป็นการเรียกความมั่นใจแล้วก็มันเป็นการยิงสองเกมติดอ่ะพอยิงจากเบรนท์ฟอร์ดเสร็จปุ๊บ นะเราก็มายิงในเกมที่เจอกับบิลบาอีก
อีกอีกสองเม็ด
ใช่ใช่คือ
อืม
ฮาผมฮาจังหวะโยโร่เว้ยที่ปกติอ่ะมันให้มัน give and go ให้แล้วต้องไปใช่ไหมแบบ one two อ่ะ
อืม
แต่เมสันเมาส์แม่งล็อกมาแล้วแม่งยิงแบบมันถ้ามันไม่มั่นใจมันยิงไม่ได้อ่ะ ผมต้องใช้คำว่าอย่างนั้นอ่ะแม่งคือโคตรมั่นใจแล้วส่วนอีกลูกที่มันยิงอ่ะไอ้ที่ลูกครึ่งสนามอ่ะ
อืม
คือมันต้องมั่นใจมากนะเพราะผมเชื่อว่าถ้าเป็นฮอยลุนอ่ะแม่งไม่ยิงแบบนั้นหรอกเผลอๆแม่งต้องเลี้ยงไปอีก จริงมันต้องคนมั่นใจถึงจะทำแบบนั้นได้
แต่จริงๆแต่จริงๆมันต้องยิงเลยเพราะว่าประตูมันออกมาเตะเคลียร์ตรงนั้นแล้วเนี่ย คือต่อให้เป็นใครพี่ว่าก็ต้องยิงสวนเพราะว่า ถ้าเกิดเรามัวแต่ไปเลี้ยงเนี่ยเชื่อเถอะมันตามตามทันอยู่แล้วแต่แต่คืออยากให้เห็นมุมหลังประตูมากเพราะพี่เห็นมุมหลังประตูไงพี่มองว่าพี่ไม่รู้ว่าเห็นมุมถ่ายทอดสดมันเห็นแค่ไหนแต่พี่เห็นมุมข้างหลังเมสันเมาส์อ่ะ มันแบบ มันพอดีเกินใจว่าพอดีเกินและซ้ายด้วยไงมันเลยดูสวยมากอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ก็ จากเกมนั้นไปเนี่ยแล้วมาเจอกับสเปอร์อย่างที่เราคุยกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะเรื่องสเปอร์อ่ะเราไหนๆก็พูดแล้วเราคุยถึงเรื่องนี้กันเลยแล้วกัน คิดว่าการที่สเปอร์เนี่ยแม่งผ่านมาได้เนี่ยจากความเห็นเลยแล้วกัน ที่พวกไอ้กูรูทั้งหลายไอ้พวกตำนานทั้งหลายที่บอกว่า คุณเป็นแชมป์ยูโรป้าเนี่ยแต่คุณเล่นได้แค่เนี้ยแม่งไม่ควรได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกอาร์มคิดยังไงวะไม่ว่าจะเป็นเวนเกอร์ไม่ว่าจะเป็น เปอร์ตีอักบอลลฮออาร์มคิดยังไงเอาเอาคนในแชทด้วยนะครับ
ก็กฎมันว่ามาอย่างงี้ <chuckles> ให้ทำไงวะ
เออ
คือกฎมันว่ามาอย่างเงี้ย เอ่อ ผมไม่มีความเห็นนะ คือเรา คือถ้าเกิดได้แชมป์มันก็ไม่ได้เดือดร้อนอ่ะ มันไม่ได้เดือดร้อนเรา ถ้าเราได้แชมป์นะ เราก็ไปเตะแชมป์ลีกปกติ ส่วนใครจะเดือดร้อนก็เดือดร้อนไป แค่นั้นเอง ก็กฎมันว่ามาตามเนี้ย มันมีมาตั้งนานแล้วอ่ะ มันก็เพิ่งจะมามีปีนี้นี่แหละที่เป็นประเด็น คือสุดท้าย ถ้าเกิดสมมุติคุณจะเปลี่ยนไม่ให้ยูโรป้าลีกเนี่ย มันได้แชมป์แล้วได้ไปเตะแชมเปี้ยนลีก รายการนี้มันก็มันไม่ได้ม
ง่อยีอ่ะง่อย
ความน่าสนใจหรือมันไม่ได้มีอย่างอื่นอ่ะ ใช่ไหม คือถ้าเกิดบอกว่าโอเค คุณได้แชมป์ยูโรป้าลีก งั้นคุณก็ไปป้องกันแชมป์ยูโรป้าลีกอีกรอบนึงแล้วกัน เออ งั้นกูไม่ต้องมาเน้นก็ได้ รายการเนี้ยกูไปเน้นเอาแชมป์ เอฟ เอ คัพก็ได้ บอลถ้วยในประเทศ
อืม
มันก็ไปเตะยูโรป้าลีกเหมือนกัน
อ่าใช่
ใช่ไหมล่ะ คือไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ ผมมองว่า มันก็ต้องยึดไปตามกฎน่ะ ต่อให้แบบทีมที่เข้าชิงเนี่ยมันจะสะง่งขนาดไหนอ่ะ ผลงานในลีกมันจะแย่ขนาดไหน แต่มันก็เข้าชิงมาได้แล้วว่ะ เออ ผมก็ <chuckles> นึก นึกว่าออกว่า เออ นั่นแหละก็ตามนั้น
อืม
ส่วนตัวถ้าเกิดได้แชมป์นะ เราไม่ต้องไปเดือดร้อนเลย ไม่ต้องไปเดือดร้อน จะ จะแฟนบอลแมนยู หรือจะแฟนบอลสเปอร์ทีมไหนได้แชมป์ก็ตาม ไม่ต้องไปเดือดร้อน ใครจะแซะ ใครจะด่า ใครจะอะไรก็ตาม ส่วนถ้าเกิดใครเดือดร้อนก็เดือดร้อนไป กฎมันว่ามาแบบเนี้ย
อืมแล้วพี่ต้องอ่ะพี่ต้องคิดว่าไงพี่
ก็ก็มันเป็นกฎของเขาอยู่แล้วนั่นก็เป็นโควต้าที่ว่าอาจจะคิดในเรื่องของมันของฟุตบอลเนี่ยมันก็ทำให้ช่วยรายการเนี้ยมันมีความมุ่งมั่นตั้งใจมีทีมที่มันตั้งใจเล่นมากขึ้นถูกไหม คือต้องบอกว่าหลายๆทีมเนี่ยที่มันไปเล่นจากยูโรป้าลีกหรือได้แชมป์มาเล่น ยู ซี แอล อ่ะมันก็เกิดจากการที่อ่ะทีมช่วงนั้นมันไม่ดีแต่ว่าพอมันเป็นฟุตบอลรายการถ้วยเนี่ยมันสามารถเน้นเป็นรายการรายการได้แล้วก็จะเห็นได้ว่าอ่ะอย่างแมนยูสเปอร์เนี่ยในลีกมันก็ เคยรู้อยู่แล้วว่ามันเจอทีมในลีกมันเล่นยากอ่ะที่พี่พูดตามตรงจังหวะ speed บอลอังกฤษเนี่ยที่เคยบอกไปหลายครั้งว่าเฮ้ย มันยังไม่ทันคิดเลยแม่งถึงตัวแล้วไม่ทันคิดเลยแม่งถึงตัวแล้วแต่คุณไปเล่นยุโรปคุณรู้จังหวะจะโคนคุณใช้ผู้เล่นคุณหมุนเวียนได้เนี่ยมันมันก็ถือว่า ถ้ามองในแง่ของแท็กติกฟุตบอลมันก็มองว่าเอ้ยโค้ชแม่งก็มีความเก่งในการแก้เกมในการจัดทัพ แต่ถ้ามองให้เป็นเรื่องฟุตบอลมันสนุกถามว่าไปแล้วแบบมันไม่เหมาะสมอ้าวก็ก็กูได้แชมป์อ่ะใช่ไหมต่อให้เป็นอ่ะสมมติสมมตินะ ลองกลับกันถ้าว่าไอ้ตอนเนี้ยมันเป็นทีมอย่างอาร์เซนอลที่มันอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเรา เขาก็ต้องเน้นเหมือนกันถูกไหมดังนั้นคนที่ออกมาพูดมันก็อยู่ในสถานะที่เขาดูดีกว่าเราก็ออกมาพูดได้ไง แต่ในฐานะแฟนแมนยูก็ก็มันก็ต้องเอาอะ ไม่งั้นเราจะไปเอาถ้วยไหนอะเพราะว่าถ้าพูดในเรื่องของการเล่นในแต่ละซีซั่นน่ะแน่นอนว่าทุกทีมในระดับทีมใหญ่อะใช้ว่า Big Six อะพี่ว่ามันไม่มีหรอกออกมาบอกมาปุ๊บเอ้ยผมเอาแค่ top four ในใจคิดแม่งก็ต้องมีสักแชมป์ถูกไหม ดังนั้นดังนั้น ไม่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 ได้สนใจกับคำวิจารณ์เนี่ยใช้คำว่า ถ้าทีมของเราแม่งได้แชมป์ก็คือจบ ถูกไหม